ดาวดาว
บ้านแอลยังเหลือนะเจ็บเติบเลย อุ้ยหลังเขาอีกเขาอย่างวะเดี๋ยวนะ ตีโดนว่ะ
มันมาใหม่วะ โอ้อยู่บนภาพอีก
Dominating.
มันภาพตายยัง
ถือกิ้วใสถือกิ้วใส
มันภาพมันภาพ อะไรไม่ได้
เอาหัวกระต่ายอีกแล้วหัวมาเนี่ย
เนี่ยบักหัวกะไตดิบักปอบมันก็ชุบอดีตแต่ว่าเฮ้ย
บักเก้านะบักเก้าบักเก้าบักเก้า
ม้วนอยู่นี่ม้วนอยู่นี่เนี่ยม้วนอยู่นี่
Unstoppable.
บ่ไรวะบ่กล้ากินวะบ่มีไอ้บ่
ดาวนึงดาวนึงอีเสือดำเนี่ย
เอา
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 เฮ้ย มันเอาสองคนมาเดียวแล้วมันโดดลงใจวะ
โอ้ มัน ชุบกันลงมา ไหม
อย่าง
โอ้แต่เขา
นึกว่าพวกเดียวกันซะดอก
โอ้โห
เฮ้ย
ไกลระวังนะมันสู้กันลงมาไหมมันสู้กันลงมาไหมมันลงหมองทุกฝ่ายอยู่ได้เมื่อกี้เนี่ย
ดักอยู่นี่วะ
เลือดบ่มีนะ
ไอ้ไก่มันมาแล้ว
เซฟนะเซฟนะ
ได้
ได้อยู่ได้อยู่มากินไป
ต้องอูเรื่องมั้งเอาผ้าลองอูเรื่องเลยไอ้บอมแบม
ก็ลงเก่าน่าจะได้อยู่ อยู่ถึงบ้านมันน่าจะได้อยู่มันลงอะไร
ระเบิดพบเองนะโยนใส่บันไดไงมันยิงขึ้นมา
เฮ้ยนิ่งก็หนีนิ่งก็หนีว่าไรเด้อเขาจะตายมั่วซั่วว่าไรเด้อ
สีสะเกต
Double kill.
กินข้าวก็ไม่อย่าง กินข้าวครับ ทอดเนื้อ
มันยังเหลือนะมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้แหละ
แสบดากแล้ว ตายแล้วเมื่อกี้ว่าเก็บเอาอยู่แสบดาก
ตรงมันขาผมมันอยู่ข้างล่างนะไอ้แก
มันอยู่ชั้นสองป่ะ
คนเก็บเลย ด้วย
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ไอ้เหี้ยถ่ายไกลก่อนใช่ปะ
เก็บไหล
ไหว
ลวงหนึ่ง
เปิดบ้าเปิดบ้า
ยังอีกนะ ผมแม่บอกเลยนะ เสือดำ
คือดอกหนึ่งวะ
มีบักใส่เสือดำอีกนะบักเลยนะ
Triple kill.
อีห้านี่ตายเขาสามเทือแล้วเนี่ย แล้วนึง
มันชุบกันใช่ไหม
หาเหรียญหาเหรียญไอ้บ่มีเหรียญนะเมื่อกี้มี800 พอดี
ได้ด้วยอยู่เดี๋ยวน้องไปสู้ได้
แต่เจ้าว่าป่าเลย
บาเลอยู่กลางเดินฟังอันนั้นแหละมาแม่มเรียนตรงมาทางนั่นน่ะ ทางมาแอลละตรงมาพามาเลยมันอยู่เดินแหละ
เอามา
Quadra kill.
ตัวครับ
รู้ได้ปะ นะไอ้ว่าเขาจนเบิดเดี๋ยวนะเพราะวิเหรียญนะ ตัวมีสติกว่านี้มีสติกว่านี้ไปตายเบิดเพราะอะไรแล้วเมื่อกี้นะเกือบพลาดแล้วนะ
ใส่วะก็ไม่เห็นวะ
นี่ได้
อันนั้น
พวกสไน
โมเมนมันกลับมาเอาเพื่อนบอกว่าเขาไม่แน่ใจนะมีโต
นี่บาเลต
มันบอกเกี่ยวปะ
ก็ชมอยู่บ่มีหยังเลยไปไกลแต่เครื่องดีดนี่ พึ่งลง
เพี่ยสองบอกคุณ
ไหว สิบบ่สิบบ่
เอานะเอานะคลิปนะ สวย
ไปเห็นแสบดากยังเรื่องอ่ะ
ได้
เงี้ย
สกาแล้วสวย
ไปเฮา
มีใครเอาปาก
ไปสาม
พร้อมแล้ว
ตามบ่
เอาปากตัวอยู่ เก็บมาเลย
แค่นี้อยู่บันไดเด้ออยู่บันได
เก็บเลยเก็บมาเลยมันมาหนักดอกเก็บมาเลย
มา
เดี๋ยวค่อยเอากระสุนจะได้แป๊บนึง
น้ำเฮาเดี๋ยวมาเอาเด้อน้ำมาเอา
โอเค เดี๋ยวค่อยไปเอาตัวนี้
เดี๋ยว สวยว่ามาปั่นในได้สูเลยหน่วยเดียวเลย
แต่ว่ามีสองมา
ไอ้กระสุนบาเลตเนี่ยได้ล้านแล้วบอกเก็บไปให้
เอาอีกเยอะนะ
โอเคโอเค
ได้แต่ไง
ไปไป
สวยเฮ้ยไม่ลงมาอย่างไง
ใส่
รถไถนาเข้ารถไถนาเข้า ลงหนีแล้วอ่ะ บุบบับบุบบับลงหนีละ
ให้ได้วะ
รถไถหนีได้
มัน
เห็นแต่ลมมันกลางลงไปใส่
จากวะมันเข่าคาตู่วะเหรอ
จากว่าอาจจะ
บ่แน่เนาะมันอายุแถวนี้แหละ
แต่ข่อยเห็นมันสุดของรถไถเลยก็ยังมันสุดระยะ
มองไหน
แถวนี้แหละบึ้ง
เขาครับอยู่
สังเกตบึ้งแม่นของน้ำของน้ำของน้ำ มองตรงดีมองตรงดีมองตรงดีของน้ำเนี่ย ไปได้ไปได้ห้อง สวยเขาต้องปุ๊บปั๊บนะ
ตามไปเลยมันหัวในโลกเอาไปเลย
โอ้มันสเต็ปเลย
โอ้โห
โอ้ บักเก้าบักเก้าบักตัวนี้นะที่ยิ่งไป
บักเก้าบักเก้าไอ้
เขาเจ็บเลยเจ็บเลย
ดาวดาวตายเลย
มียาไปไกลเอายา
สุสานสุสานสุสานเมื่อกี้สุสานได้ยินเสียงเก็บเสียง
มาจากเพจ KTC สวัสดีครับสวัสดีคุณจากเกมนี้
บ่มียานะ
ล้าง
ได้แล้ว
บ่มียา
ล้างล้างไอ้
เย็น
ทางบันเดียวบันเดียวบันเดียว
ดาวดาว
บ้านแอลยังเหลือนะเจ็บเติบเลย
เห็นไหม
นี่เลยไปเขา
น่าบอกบ้านแอลเนี่ยไปวะโทษเดี๋ยวบักข้าเนี่ย
เห็นไหมมัน
บักแกล้งเก้าหรือเปล่านี่สู้
จังหวะ
ทั้งบ้านบอกเลย
แมนโดนละ
มีมันมาคือ
ออกยอดฟ้าออกยอดฟ้าแล้ว อุ้ยหลังเขาอีกเขาอย่างวะเดี๋ยวนะ เอาตีโดนว่ะ
มันมาใหม่วะ โอ้อยู่บนภาพอีก มันภาพตายยัง
ถึงจะใสถึงจะใส
มันภาพมันภาพ
เอาหัวกระจายอีกแล้วน้องมาเนี่ย
เนี่ยบักหัวกระต่ายดิบักปอบมันก็ชุบอดีตแต่ว่าเฮ้ย
บักเก้านะบักเก้าบักเก้าบักเก้า
ม้วนอยู่นี่ม้วนอยู่นี่เนี่ยม้วนอยู่นี่
ไม่สุดเอ็ดตี
ต้องปนีแล้วอ่ะ
มันเอาแมงบอกมันรวยอ่ะ ตรงไหน
มันเอาแต่ผมว่ะ
ไป
มีฮะมาจากสตรีมพี่น้ำ
ดี
สุสานมี
อะไร มาจาก KTC ครับสวัสดีครับผม
เข้าแล้วไปไกลเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าไปสู้ที่อยู่ตู้นี่ก่อนดูเข้านี่
สุสานบ้านไหม
สุสานมีนา2,000 2,000นี่ใส่ไกลนะ
เขาวงก่อนบ่เป็นยังไงเขาวงก่อนทางแม่
เดี๋ยวผมดูทีก่อน
บ่ใหญ่ว่า
แฟนตาซี2,000กับบักตี
มี200นะช่วยได้ปะ
ไอมี่
ผมสู้ได้อยู่แล้ว
มีปืนบอด2,000 อยู่ในบ้านมีปืนบ่
ไอมี่อะไร ที่ชื่อหมอมแหมมครับ
มีอยู่มีอยู่
เอา2,000 มีปืนอยู่บนในบ้าน
มี M4 M4
ลงไปแท้แล้วมันจะถือแม่งต่อเอง
ตานาเรียนเสียบแดกกันเด้อมาเด้อปนกบมาเด้อน้องทิพย์สวัสดี
มันได้ไม่ได้ไก่หมดที่นะ
เดี๋ยวอาจจะทิมเรียน
ครับ
น้องที่ทีมเดียวนี้ได้
มันยังไม่หมดที่เลยเนี่ย
1,000นี่ อยู่ตู้นี่มาเอาเลย
คืออะไรนี่ไปเผาแม่งเนี่ยบอก ปืนเผาแม่
ได้แล้วซื้อปืนเรียนอะไร
ง อุ๊ยปาด
เอา
อย่างสัวอย่าเฝ้าเด้อเอาแมงเราบ่
บอมันกัดข่อย
มันตอดแห้งอีดีตัวนั้นเขาบ่มีเกาะตอดเลือด เหลืออัน 20อะ
อันนี้มีกอเลยได้มีกอเลยต้องเลือกหายไปเครื่องนึงเลย
จากว่าพิษมันแตกนะมันแห้ง
มันป้อมนี่ใช่ไหม
เอาว่าหรือเปล่าหรือไหนเอาอยู่บ่
แล้วว่าบักลังมันร้อยมาในไกลบักลังนะบักลัง
กองเขาได้อยู่แล้วเนี่ยเขาได้อยู่
อันยิ่งใกล้ยิ่งใกล้กันสี่คนความกันกับแป๊บเดียวเนาะ
สู้เขาเป็นขาวนะ
มา
มี M60 อยู่นะมี M60 อยู่นะ
ได้อยู่มีสกา
ไปสันเจ้าเขาน้องมีโฟ
M60 ขนาดจะไหวอยู่นะ
ยิงปากมันได้สัว
ปากยิ่งเขียวมัน
โอ้ลิ้นมันหูยเรียกกูแล้ว จะไปเมื่อไหร่
ย่างเอาไปกินเอาไปกิน
ระวังใจทุกการด้วย
ใส่มีน้ำซุปเจ้าของว่าสัว
ไปเห็นหลายอยู่ เอ้ามันมีแต่นายชักก่อนเลยวะ
บ่
มันมีอะไรนะ
เอาเหรียญ 3,000นะแบงเอาเดี๋ยวให้แบงให้ครึ่งนึงนะให้บอสถ้าได้มาเอารถเดี๋ยวเหรียญ
เฮ้ยอะไรวะ
มี1,000อยู่นะ
ได้อยู่500
เอามาเอาน้ำไม้นี่
เดี๋ยวดูที่เป้าหน้ามันผม
เอาไอ้มาไม่รู้
ปืนเป็นอย่างที่บอกว่าสู่นั่นแบบ เฮ้ยมันเป็นเต้าให้ซักแบบนี้แบบนี้เฮ้ยหนังไงครับ
ได้อยู่
บ่เอาเนาะ
เรียนได้แล้ว600ก็พอแล้ว
ได้อยู่เนาะจะมาเอาน้ำไม้อีก จังหวะ
เอาเรื่องอย่างนี้นะ
ดีมากดีมาก
หนังไง 300 300
มีมาดาวนึง
ตายไปหลังอย่ารับตายไป
ตรงไหนตรงไหน
เข้าไปบ้านในเข้าบ้านใน
ไม่เห็นนะ
แอด
นี่ตามไปละ
เก็บไร
จักแล้วบ่รู้แล้วมีโตบ่
มีตีนึงขอยิงตายไปดูด้วย
น่าจะเหลือน่าจะเหลืออย่าเฝ้านะเดี๋ยวเขาอยู่มุมนี้ดีกว่าป่ะเดี๋ยวเขาเล่นมุมนี้เขาบ่ไปนะเสียวอ่ะ มาเอาเหรียญเขาได้แผ่บ่มีเหรียญนะ
มี1,000อยู่อ่ะ
นี่ป่ะมีอยู่เนาะนี่ป่ะแม่มอนห้องน้ำนี่ป่ะ
มีอยู่มีอยู่
เจมาแล้วครับได้มาแม่สวัสดีครับผมอยู่ที่จางคุณครับ
นี่2,000เอาไปเดี๋ยวนะกี่ใบเรานะ บ่ได้ซื้ออย่างดอกวะว่า
ปืนข่อยมันเป็นอย่างคือสามบอกนะสาม
ให้มีแนวซ่อมเกาะ
ยิงไม่ออก
อย่ามีสองอยู่ดอกได้อยู่ดอกใจเย็น
มีสองเหมือนกันยามีสองครับ
ครับรักแค่ไหน ฮัลโหล
ยาผมมีสองอะใครจะเอาด้วย
เป็นแต่ย่านลิ้นคือพี่ปอบแล้วล่ะโอ้ยรวยรถเมื่อกี้ลิ้นยาวโพดทางว่า
ขอบคุณครับผม 150 ดวง
แขวแมงพร้อมได้เมื่อกี้
ขอบคุณครับ
เอานี่กระสุนแสดงไอ้
น้องทิพย์และดา
2,000มีกระสุนถูกต้องมา2,000
ทิพย์และดาการดอง
มีอยู่แต่ว่าอะไร
เห็นน้ำไปไกลเนี่ยชั่วโมงตีเสียง
มาลง ไป ดอก
เนี่ย
หน้าเท่านี้
แอดรับแอดรับ
ไป
แถวบีมานี่แหละสัว
ไว้เอาแดงออกน้ำยิ่งเข้ามาตายหรอก
บ้านเดียวบ้านเดียวล้างบีมา
ดาวบ่ดาวบ่
ในบ้านในบ้าน มันเข้าในบ้าน ในบ้านเขียวพ่อในบ้านเขียวตัวนึงบ้านเอวตัวนึงบ้านเอวสองตัวหลายแต่บัดเดี๋ยว บ้านเอวตัวนึงบ้านเขียวตัวนึง บ้านเขียวดาวเหลือบ้านเอว
เผาเบอร์
มาแล้วยังนะมาแล้วยังนะ
บ้านเอวเหลือบ้านเอวเหลือใจเย็นนะ
จดบักฮานี่ป้ามันยิงดักเลยเออ ปามันยิงดักเลยบักเก้าบักเก้าบักที่เก้าได้สินี่บักเคสองอ่ะนะ
อยู่หน้าเขาก็มีได้รอยเกาหาเมื่อกี้มันดักยิงเขา
กูตาย
จอใส่กันจอใส่กันได้กันจอใส่
ด่าผมเฉยอะไรวะ
ตาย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 
ขอเอสเนี่ยนั่นนะ
ไหนนี่หนาวเนี่ย
ขอในสั่นขอคือกันละมึงไม่เป็นกัน
โอ้โห
อุ้ย
คมชิบหาย
ขอด้วย
ชุบนะชุบนะ
บ่เป็นหยัง
ดูแมว
ไอ้ชุบเจ้าของก็ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไอ้ชุบของเล่นเลยเล่นเลย กูต้องใส่แล้วล่ะล้างเขาล้างเขาล้างเขา สูบังสูบัง
คือมันดีดอก
สูบัง สูบังไอ้ โอ้
อยู่ในกลางมียัง
มันจะเอายิ่งมันถืออะไร
มันบ่เหลือกแวนต้องเอาปืนนี่ยิงมันบังหมูบัง
สวย
รถมารถมารถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถยิงยิงอย่างยิงอย่าง
กระสุนเบิด
ยิงอย่างยิงอย่าง
สัวกูยิงผู้เดียวจนกระสุนบ่เหลือเลยนะสัวยิงซอยได้
สวย
ตัวกระสุน AR กูจนเบิร์ดเอา เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวในโกดังเนี่ยนะตัวเดียว บ่รู้
เนี่ยข้างนอกข้างนอกเนี่ยครบอีไหนข้างนอกกูดังนอกกูดัง
แมงกิ้งหนีหน่อยหนีหน่อยไปจักคิวเลย
สวย
บ่ทันวะบ่ทันวะ
ยิงเอายิงเอารถสู กระสุนจนเบิร์ดเอา
ยิงไหนก็
สวยนะว้าวเยอะ